มวลอากาศเย็นมาแล้ว อีสานอุณหภูมิลด ระวังลมแรง จับตาอากาศแปรปรวน 4-10 กุมภาพันธ์ สวัสดีค่ะ วันอังคารที่ 4 กุมภาพันธ์ 2568 มาร่วมกันติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และเว็บไซต์ต่างประเทศ กับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากประเทศจีนได้แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยของเรากลับมามีอุณหภูมิลดลง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับผลกระทบก่อน และจะมีลมแรงเข้าปกคลุม หลังจากนั้นสัญญาณสภาพอากาศในช่วงปลายฤดูหนาวยังคงมีการเปลี่ยนแปลง กระแสลมพัดแทรกเข้ามาบ้างในบางช่วง ส่งผลทำให้บางพื้นที่มีฝนเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้มวลอากาศเย็นสาเหตุปัจจัยหลัก ยังคงแผ่อิทธิพลเข้ามาเป็นระลอก แต่จะปกคลุมในระยะเวลาอันสั้น ซึ่งแอดมินและทีมงานจะพาทุกท่านไปร่วมติดตามการคาดหมายจากกรมอุตุนิยมวิทยา ว่าแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้ง 7 วันข้างหน้าจะเป็นไปในทิศทางใด มวลอากาศเย็นจะเคลื่อนตัวเข้ามาอีกในช่วงไหนบ้าง และบริเวณภาคใต้จะกลับมามีฝนเพิ่มมากขึ้นในช่วงไหน ไปติดตามรายงานสภาพอากาศพร้อมกันค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมิน ขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะ จากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีการคาดหมายว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกนี้ จะแผ่ปกคลุมยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ นอกจากจะส่งผลทำให้อุณหภูมิปรับขยับลดลง โดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส ภาคเหนืออุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส ส่วนภาคอื่นๆ อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย ทั้งยังทำให้ลมหนาวที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้น จึงทำให้หลายพื้นที่กลับมามีอากาศเย็นชุ่มฉ่ำกันอีกครั้ง โดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาว บริเวณภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้า บริเวณยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด ส่วนบริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว ลักษณะเช่นนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นได้เนื่องจากสภาพอากาศที่แห้ง ในขณะเดียวกันมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนเพิ่มขึ้น สืบเนื่องจากสาเหตุปัจจัยดังกล่าวนี้เองจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 14 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 37 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-13 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 14 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด 9-15 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 18 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 19 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงใต้ที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด 22 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกที่ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 20 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนสถานการณ์ฝุ่นละอองและหมอกควันที่มีสะสมในบริเวณประเทศไทยของเราอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมาก และมีแนวโน้มคงที่ เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมยังคงมีกำลังปานกลาง ขอให้พ่อแม่พี่น้องสวมใส่หน้ากากอนามัยเมื่อจำเป็นต้องออกทำกิจกรรมกลางที่โล่งแจ้งตลอดช่วง หลังจากนั้นตามที่แจ้งไว้แล้วในช่วงต้นคลิปมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกนี้ จะแผ่ปกคลุมประเทศไทยของเราต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ หลายพื้นที่จึงยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัสนะคะ หลังจากนั้นในช่วงวันที่ 6 ถึง 7 กุมภาพันธ์ 2568 มวลอากาศเย็นที่ปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราจะอ่อนกำลังลง เป็นเหตุทำให้ในช่วงดังกล่าวอุณหภูมิจะปรับขยับสูงขึ้น 1-3 องศาเซลเซียส โดยมีหมอกปกคลุมและมีหมอกหนาบางพื้นที่ แต่ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัสในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน ก็ยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้า แต่ในตอนกลางวันให้เตรียมตัวรับมือกับอุณหภูมิที่ขยับสูงขึ้น และแสงแดดจัด อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์เป็นต้นไป เป็นช่วงที่บริเวณประเทศไทยของเรามีสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ลมเริ่มพัดเปลี่ยนทิศทาง มีลมทิศใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เข้าปกคลุม แต่ยังคงมีกำลังอ่อน และแผ่แทรกเข้ามาบ้างในบางช่วงเท่านั้น ทิศทางของลมมีความแปรปรวน โดยเฉพาะในช่วงวันที่ 9 ถึง 11 กุมภาพันธ์จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออก หอบนำความชื้นพัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ ลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณดังกล่าว มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยถึงปานกลางบางแห่ง ส่วนมากในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ที่จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น ชี้ชัดว่าในช่วงปลายฤดูหนาวสภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง หลายสาเหตุปัจจัยวนเวียนเข้ามาส่งผลกระทบ มวลอากาศเย็นซึ่งยังคงเป็นสาเหตุปัจจัยหลัก ระยะนี้ยังคงแผ่อิทธิพลปกคลุมอยู่เป็นระลอก แต่ก็เป็นเพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลง ซึ่งจะส่งผลทำให้อุณหภูมิปรับขยับสูงขึ้นอีกครั้ง จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฝ้าติดตามแนวโน้มลักษณะอากาศ และเตรียมตัวรับมืออย่างใกล้ชิด พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเตรียมตัวป้องกัน และระวังความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตร เมื่อทุกท่านได้ติดตามการคาดหมายของกรมอุตุนิยมวิทยา ประกอบกับโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF ร่วมกันแล้ว ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกัน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นการกระจายข่าวสาร ให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆรวยๆ ด้วยความรักและห่วงใย จากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ